สวยไหมออกมาข้างนอก ข้างๆสระ มาเอาต้น ดูดอกนี่สวยมากเลย ยาวไปจนถึงนู่น มาเอาต้นเล็กๆไปปลูก นี่ดูสิ ต้นนี้สวย ดอกก็สวยด้วยดูดิ ยาวไปถึงนู่น เมื่อกี้มาเอาดอกเล็กๆ เนี่ย ดอกคูณ ดอกคูณที่เอาไปปลูกวันนั้นเนี่ย สวยไหม สวย มีแต่ดอกสีเหลืองสวยมากเลย ได้แล้วสามต้น เดี๋ยวจะพาไปดูในหมู่บ้านเขาขายอะไรกัน ขายน้ำแข็งใสแล้วก็มีลูกชิ้น เป็นร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้าน
ใส่น้ำเลยนี่
ดูสิ เนี่ยมาดูร้านค้า
เออ
นี่
เออ
ได้แล้ว ต้นคูณ ได้หลายต้นอยู่
ไม่อึดหรอกเอาไปปลูก
จะจะเอาไปปลูก เนี่ย มาซื้อน้ำโค้ก
ใส่ไหม
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย It's small market. It's very good. <laughs>
เอ้ย
Hello everyone. You look, you look.
เอา ถ่ายไปเลย
It's small,
นี่
small business.
เออ
<laughs> Have same, have same me for cooking. <laughs>
ที่รันโมเนี่ยคืออันไหน อันเก่านี่ อันไหน อันใหม่
ให้ถ่ายรูปกันนะหน่อยสิ
เออ
<laughs>
อ่ะเขาลงไปก็ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ฮัลโหลมากินด้วยกัน
วิดีโอมันก็เลย นะ
มีแมน มี